อ่ะ มึงสั่งของไว้เหรอ
เออสั่ง
สั่งเซเว่นไว้นะ
อืมใช่
มึงสั่งหลายอย่างใช่ปะ สั่งอะไรบ้างอ่ะ
ก็มีชาไทยมี
เออ
เออ มีแซนด์วิชด้วยมีแซนด์วิช
แล้วก็อะไรอีกอะขวดขวดเลย
แบน
อ๋อ มึงสั่งมาเหรอ
ใช่
แล้วทำไมเมื่อกี้มึงนึกอ่ะ
ไม่มันนึกชื่อเฉยๆกูแค่นึกชื่อเฉย
อ๋อ แซนด์วิชไส้อะไรเพื่อน
ๆหมูหยองหมูหยองแน่ๆกูอาจจะกดผิดก็ได้
มาดูก่อน
ใช่ใช่ปะ ไม่ใช่เหรอ
เพื่อนมึงสั่งมาจริงปะเนี่ย
หมูหยองพริกเผาเนี่ยกูก็บอกแล้วหมูหยองพริกเผา
อืม มึงสั่งมาเอง
สั่งมาเอง
อ๋อสั่งไปแยกน้ำมา
อืมสั่งมา
ชาไทย
ชาไทยแย่งน้ำมา
อ่า
ก็
สั่งมาเอง
สั่งมาเอง
อ๋อ โอเคโอเคเชื่อกู
นี่มันต้องใส่ใจสุขภาพไงช่วงนี้ใช่ไหม พี่อะไร
ไม่ก็กูว่าสั่งมาเองก็สั่งมาเองไงก็กูยังไม่ได้ว่าอะไรเลยเพื่อน
เออเราก็ต้องดูแลสุขภาพเป็นประจำทุกเดือน
เออก็ อ๋อเป็นแบรนด์ W ด้วยคือแบบแบรนด์ของผู้หญิงคือเผื่อว่ากูกินไม่ได้เลยไม่ต้องมากล่าวแบ่งเพื่อนเลย
เออเอาไปเอาจะอ่ะ แต่เป็นของผู้หญิง
คือที่จริงอ่ะเวลาสั่งก็ต้องสั่งแบ่งเพื่อนวิวที่จริงอ่ะ ใช่ไหม
ไม่ใช่กูสั่งกินเองชอบสั่งแบ่งเพื่อนวิวคืออะไร